สวัสดีครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็สิว่า กินตำปลาครับ FC เขาครับจำหน้าเพิ่นได้บ่ครับ FC ตะกี้แต่สิเพิ่นมา เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำผมคือกันนั่นน่ะตะกี้เพิ่นก็ซื้อไข่ซื้อเนี่ยมาสู่ผมกินอยู่นั่งกิน <laughs> ซอยจุ๊กันนะลวกจิ้มนำกันตะกี้ครับอยู่บ้านคำเมียกแก้วทางอำเภอห้วยเม็กครับนี่
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นนี่ยอดวิวดีเยอะเพิ่นกับพาหมู่เพิ่นมาเลี้ยงขนมแคบญี่ปุ่นนะครับคงสิจำกันได้นะครับตะกี้นี่ก็เลยนี่แหละกับเพิ่นนี่แหละครับนี่
วันนี้พอดีผ่านมา ทางยางตลาดก็ซื้อตำป่ากับ
นี่ครับ
ปิ้งไก่ครับผม ปิ้งไก่ครับผม มันก็ไส้กรอกมาให้พี่อันกินนะครับผม
นี่ครับเบิ่งเอานี่ครับ นี่แหละนี่นี่ ตำปลา นี่ครับนี่
ปลากับไส้กรอกนะครับผม
ก็ใส่กรอกครับวันนี้เอาจินน้ำกันมื้อนี้ ครับค่อนข้างที่ เป็นตาแซ่บอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> ครับยังไงกะ
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมเช็คน้อย Channel นะครับผม
ครับผม ครับผม มาเอา
มาครับมากินด้วยกันครับ
ครับมา เพิ่นก็ซื้อมาสู่กินดีครับมื้อนี้ขอบใจขอบคุณเพิ่นหลายๆมื้อนี้เพิ่น มา เพิ่นปรากฏแวะมาทางนี้เพิ่นสิไปธุระแม่นบ่ครับสิไปซื้ออะไรรถมอไซค์
ครับผม ใช่ครับ
ที่กิ่งกับเพิ่นมานำหมู่เพิ่นสองคนน่ะนั่งมอไซค์มาคันเดียว แบบตำปลาก็ดี เผ็ดดีจัง ใส่หวดเส้นร่อนพ่อพี่น้องตำปลา ใส่หวดนี่กับปู
มาแล้วครับกินน้ำกันครับแซ่บๆ
เพิ่นจะไปซื้ออะไรรถทั้งแถวบ้านน้องแปน เขตกาฬสินธุ์บ้านผมนะครับ พาหมู่เพิ่นไปซื้ออะไรรถมอเตอร์ไซค์
เป็นไงครับรสชาติ
แซ่บครับ ครับมันก็ซื้อมาเลี้ยงผมครับซื้อมาสู่ผมกินเมื่อนี้ แซ่บๆช่วงนี้นี่แหละครับช่วงเช้าๆใกล้เที่ยงนี่แหละ ครับ นี่ครับ ก็คือเก่าแหละครับเพิ่นก็บ่ลืม <laughs> บ่ลืมกันนะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็แวะมาเพิ่นก็มาเล่นนำผมคือเก่า ครับ อากาศเย็นครับช่วงเช้านั้น
บรรยากาศดีครับ
นั่งกินใต้ต้นไม้ครับ บรรยากาศด้านหลังก็ดีแล้วครับทางดงทางหญ้าแล้ว แปลนเดือดเตือดต้นข่าก็ตัดออกรอแต่ให้มันปลงใหม่ครับ ซุ่มเว้าพื้นป่าข่าต้นข่า
เอาพื้นป่าข่า
<laughs> มันก็เลยโล่งครับทางหลัง
มีคนเว้าพื้นบ่ครับป่าข่า
ฮะ
มีคนเว้าพื้นอยู่บ่
อันใดครับ <laughs> บ่นะ
เว้าพื้นป่าข่า
เอาครับมา
จังยามบ่อยู่เด้อครับมื้อนี้ ฟ้าวมา ฟ้าวมาแต่เช้าเลย
ย้านผมบ่อยู่ครับ <laughs> แค่ตัว แต่ว่ายามมื้อเช้าผมก็อยู่อยู่แล้วล่ะวะ บ่ต้องไปไสดอก <coughs> นอกจากช่วงแลงๆ ช่วงบ่าย 4 บ่าย 5
บังเอิญหาตัวยากครับ มาแต่หนึ่งกับพุ่นเนี่ย เข้าเมืองกาฬสินธุ์ครับ หาตัวยาก ให้ไปอย่างเมืองกาฬสินธุ์เสมอเสมอ ไปครับ ไปซื้อกินบ่
นั่น
ป๋าซื้อไก่วันนั้นบ่
นี่แนวแซ่บๆ เลย พวกอ่อมปลาไหล พวกอย่างเงี้ยนะ เอ้ย ไปซื้อเพิ่น เพิ่นน่ะ ก้ามปู
ว่ามันหนีบนะ
<laughs> หนีบจะตายแล้ว มันสิหนีบได้อยู่บ่
แล้วมันหนีบปากนะ
โอ้ย
มันสิหนีบปากก็
นี่แหละของแซ่บเองนะ กินบ่พี่ ของปูบ่กินบ่ ใช่จังซี่ กินได้กับปู ยำ ยำมีกับปู กรอบ
เอาหมดอ่ะ ไส้กรอกกระแสบเลย
เออ หนักกว่า
มมเข้าปากเลย
มมเข้าปากนั่นบ่
แม่น
บ่กินนั่นบ่
มมเข้าปากมันได้ ผมมากิน ผมกินอิ่มมาแล้ว นี่ผมมากินเป็นหมู่ซื่อ กินของมาแล้ว
นี่หมดกันหลายจังซี่อะไรรถเนาะ
แม่นครับ
อ้าว มากินนำกันบ่อ้าย
เอาเลยครับ แซ่บๆ ครับ
ได้ไหม อ้อ ตำป่าบ้านคำ ก็บ้าน
คำมะฮู้
คำปะโอ
คำมะฮู้
อันเราแถวมีป่าที่มันปลูกกันมันสำปะหลังหลายบ่ มันบ้านนั้นบ่
มันสำปะหลัง
คนละคน
มันสำปะหลังหลายเด้ มันคำปะโอจ้ะ
บ่
มันคำปะโอ
มันคำปะโอ ทางโถงขาว ตลาดโถงขาว ใครเคยไปไทยบ่แม่นบ่ ตลาดโถงขาว
เคยอยู่ ไป เคยไปอยู่
ของป่า
ตลาดกลางดง พวกของป่า
ของป่ามันหลายเลยครับ
คำเรียกไง ไปหาผมก็ได้
ครับ
คนขายทาง คนขายข้างทาง คนหลาย ฝากกดติดตามช่องนะครับ เช็คน้อยแชนแนล คนเมืองมาหลายหรอครับ มากินเป็นหมู่อันนึง
อืม <laughs>
ตัวจริงน่ารักครับผมตัวจริงพี่เขาน่ารักมาก
ครับแม่ ครับ อืม ขอบคุณคำชมจาก ตีหน่อยครับ <laughs> เช็คน้อย
เช็คน้อย
ซื้อเช็คหน่อยที่ต่างๆซื้อแปลกๆครับเช็คหน่อย
ไม่รู้กันครับผมแม่ตั้งให้
อ๋อเตียง
ตัวจริงพี่เขาน่ารักมากครับผม ต้องไปสร้างมันหรอครับผมมาหักคนหลาย มาเลิกกินเขา อย่าไปสร้างกันครับผมหักกันหลาย
นั่นครับ
สร้างมันไม่ได้ยังดอก
นั่น
เพื่อตายไปก็ ใส่กระโหลกก็ ตายไปกับเผาก็
<laughs> อืม
ขันน้ำมักเพิ่นกับต้องเบิ้งเพิ่นตอนนั้นก็พอแล้ว แม่นบ่ไอ้ว่า
ครับ
พอดีผ่านมาทางนี้ผมไม่คิดปล่อยอันพอดี แต่หนึ่งมากกับยานบ่เห็นคนบนนี้หนึ่ง หาตัวยาก
<laughs> อืม มาบางเที่ยว แต่ว่าก็บ่ค่อยส่วนมากก็มาเห็นผมนำเนาะ
แม่นครับ
ครับแม่นแต่ช่วงนี้มาเช้า
แต่มื้อนี้มากก็ยังซุ่มๆมากครับมาเช้าๆเลยล่ะ มาแต่6
อืม
โมงพุ่นน่ะ
อืม อืม
มันกินข้าวมาแล้ว ข้างบนมากินมาหลาย
อืม
กินข้าวห้องท้องมาแล้ว นั่งกินเป็นหมู่
ครับ หอมดีเว้ยไส้กรอกก็เลย เนี่ยมันแน่นดีเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าแปลกๆเด้อผมถามว่ามันเป็นหยังคือเป็นสีเหลืองๆตรงนี้
นี่ อันนี้เป็นไส้อั่ว
แม่นบ่ อ๋อเป็นจั่งซั้น เอาซุมนี้นั่นไส้กรอกพี่รับมาบ่ดิ
ครับผม
เหมือนพี่ยังขายให้เขาอยู่บ่ครับ
ขายครับ
โอ้เถอะ
ขายนำตลาดนัดปกติขายนำหมอลำวันนี้พอมันเข้าพรรษา มันเริ่มมีหมอลำเหมือนกันนะ
ครับ
ทั้งงับทั้งเห็ดทั้งหนึ่งก็เห็ด
นะครับ
ตอนนี้ก็ยานนำหมอลำนะขายนำหมอลำมันออกไวว่าซั่น
อ๋อครับ
หมอลำพวกกินเหล้ามันซื้อแต่
ครับ
ฟรีหาใหม่
อ๋อครับ
แม่นครับขายนำตลาดมันบ่ค่อยออก
ครับ เนี่ยแน่นดีชิบหายไส้กรอกผมว่า
แม่นครับ
แน่นดีแน่นกว่าท้องตลาดเด้อผมซื้อย่างตลาดมันบ่แน่นปานนี้ อันนี้แน่นแน่นกึบเลย เนี่ยแน่นดีแม่นสิเขาแม่นสิสับอันนั้นเนาะผสมแม่นบ่เนี่ยผสม
ครับ
พวกเนี่ยพวกวุ้นเส้นพวกหยัง ผสมเข้าไป
กินให้อิ่มเลย เห็นอ้ายอิ่มก็ดีใจ
ครับ <laughs> ขอบใจหลายครับ
กินเสร็จก็สิเข้าไปซื้ออะไรอีก
ครับ
ที่ผมมาก่อนเพิ่นยามบ่อยู่
อ่า อืม อืม
รับหมดบ่
บ่
มันคือเป็นเรื่อง
เตียนเครื่องร้อน ก็เลยเตียนสีเหลือง แซ่บหลายพ่อพี่น้องมื้อนี้ไปกินข้าวก็ งั้นบ่ทันกินข้าวเช้าเพิ่นมาเลี้ยงก็สิอิ่มอยู่นั่นน่ะ <laughs> บางเที่ยกินข้าวแล้วเพิ่นก็มาก็มีน่ะนะ
ผมโมโหกินแบบนี้
ก็เป็น จังหวะบ่ได้ติดต่อไป <laughs> ก็กินนำเพิ่นคือเก่านั่นแหละครับ
ทักมามันบ่เด้งบ่
ฮะ
ที่ผมทักมามันบ่เด้งบ่
เด้งเด้งเด้งคือกันเด้แต่ว่าผมบ่ทันได้อ่านเบิ่งนี่พี่ทักมานี่
อือฮึ มันสิอาทิตย์หนึ่งถึงมาอ่านผมบ่
<laughs> ว่าแล้ว
บ่ก็หมายถึงผมทักไป
เออ
ช่วงนั้นผมมีเงิน
ครับ
ผมว่าคิดว่า เขาใหญ่ให้อ้ายไปย่างเงินตลาดผมมาซื้ออย่างพวก ขนมพวกอิหยังพวก
อืม
ในอยู่ในกินนะ
ครับ
วันนี้เอาบ่ตอบว่ะ
หมายถึงว่าเดี๋ยว